สวัสดีครับวันนี้อยู่กับใครครับ
อ๋อต้นครับผม
โอ้โหเสี่ยต้น
โอ้เสียอีกแล้วครับ
เสี่ยต้นวันนี้ วันนี้เรามารีวิวรถอะไรกันครับ
<laughs> โอ้ GPX ร้อยห้าสิบครับผม
โอ้โห GPX ร้อยห้าสิบ เป็นแบรนด์ฝีมือคนไทย
ใช่ครับ
โอ้โห วันนี้แต่งตรงไหนไปบ้างครับ เล็กๆน้อยๆหรือเปล่า
โอ้ยแต่งนิดเดียวเองครับ
เออไม่จะไปตึงอย่าไปตึง แต่งเล็กแต่งน้อยอะไรไม่เกี่ยวกัน
เอ้ยมีแค่พวกไอ้เนี่ยไอ้พวกไฟเลี้ยวพวกอะไรครับ
อืม อืม ไฟเลี้ยวอ๋อ กี่บาท ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวกี่บาทครับ
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไม่แน่ใจครับ
อืม อ๋อ
ไม่ไม่น่าเกินสองร้อยมั้งครับ
อ๋อมันน่าเกินสองร้อยนะครับผม
ใช่ครับ
ซื้ออยู่ไหนครับวันนี้
โอ้ร้านแถวปาป่าครับผม
อ๋อ ร้านแถวปากปากอือหืออันนี้แหละครับ
นี่ก็น่าจะแถวอยู่น่าจะดอนโมงนะครับ
อ๋อ ดอนมง กี่บาทครับวันนี้กี่บาท
นี่น่าจะประมาณร้อย
อ๋อ
ร้อยกว่าบาทนะครับ
ร้อยกว่าบาทนะครับผม อือหือ สุดจริง มีตรงไหนอีก มีจุดหนึ่งขับตามมาเห็นท้าย
ท้ายครับผม
ไฟท้ายไม่โคตรยอดเลย
โอ้ไฟท้ายกระพริบครับ
เฮ้ย ไฟท้ายไทยประดิษฐ์ว่ะ
เบรกเบรกเบรกมือก็ติดครับ
โอ้โห
เบรกเท้าก็ติดครับ
โอ้โหเบรกเท้าก็ติด
เอาเบรกเท้าทำไมไม่ติดอ่ะ
ต้องเหยียบแรงๆเนาะ เฮ้ย เท่ว่ะ เท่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  คันนี้แพงไหม จี พี แพงไหมครับ
อันนี้ไม่แพงครับ
อ๋อ เท่าไหร่ฮะ
อันนี้เอ่อ
สนนราคาอยู่ที่
ประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่นได้อยู่
อ๋อ โอเคครับผม โอ้ เกือบแสนเลยนะฮะ ได้โช้คหน้ามา โอ้โห โคตรเท่เลยครับ ไอ้สติกเกอร์ยอดอ่ะ
โอ้สติ๊กเกอร์สุดยอดครับ
ที่นั่งเบียร์
<laughs>
<laughs> ดีมันเดอร์ แล้วก็แบมโบนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเรามารีวิวหน้าปัดกันสักหน่อยไหมครับ
โอ้หน้าปัดเหรอครับ
อืม รีวิวฝั่งนี้ดู
หน้าปัดสองหมื่นแล้วครับเกือบสามหมื่นแล้วครับหน้าปัด
รีวิวหน้าปัดครับ อ๋อครับผม โอเคได้แล้ว อันไหนบอกยังไงบ้างครับ
ตัวนี้โชว์กิโลครับตัวนี้เป็นบอกเวลาครับ
อ๋อ อืมครับผม
นี่ก็วัดเครื่องครับวัดรอบ
ครับผม
แล้วก็มีมีฟังก์ชันนี้ด้วยครับปรับปรับเปลี่ยนสีได้ครับ
ของฉันอะไรครับ เฮ้ย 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 พระเจ้า แบรนด์ฝีมือคนไทย สุดจริงครับ
สุดยอดครับ
เฮ้ย
มีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยครับเนี่ย
ชาร์จโทรศัพท์
นี่ครับ
เฮ้ย
ชาร์จแบตได้ครับ
เจ๋ง เจ๋ง โอเค แล้วก็อันนี้แต่ก่อนเอาไว้เสียบโทรศัพท์ป่ะ
ใช่ครับตัวนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้วครับ
หายไปแล้ว อืม ยอดเลย เดี๋ยวเราสตาร์ทฟังเสียงกันสักหน่อยดีกว่าครับ
หายหมดแล้ว
ก็เดิมครับ แต่ก็เฟี้ยวฮะ
สุดยอด
โอเคครับผม โอเคโอเคเสียงก็ได้อยู่ได้อยู่ขับโชว์หน่อยขับโชว์หน่อย
โอ้
มาดูกันต่อฮะ มาดูกันต่อครับ ยังเหลือสติกเกอร์ใช่ไหมครับ
อ๋อสติกเกอร์
อือหือ
ฉลามครับผม
อ๋อสติกเกอร์ฉลาม
แล้วก็เนี่ยครับปิดเลยครับ
โอ้โห เจ๋งๆอันนี้ก็เป็นโช้คข้างล่างนะครับผม เป็นแบบกลับหัวนะฮะ อันนี้ก็เท่ดีครับ เป็นแบบ ล้อแม็กเลยเนาะ
ล้อแม็กครับ
โอ้โหสวย swing arm swing arm หลัง
มากับรถเลยครับ
ฮะ swing arm หลัง อืม สุดยอดเลย swing arm หลัง เออ swing arm หลังสวยดีนะ
ก็แต่งมาดีพี่
เออโช้คก็สวยโช้คก็สวย ในการอยู่ โอเคครับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมก่อนครับฝากข้อคิด ให้กับชาว biker หน่อยครับข้อคิด
ก็คิดเหรอครับ
ครับผม
อย่าขับรถประมาทกันนะครับ
เออ
ด้วยขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ
โอเคครับ ต้องใส่หมวกกันน็อกไหมครับ
ใส่ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยครับเวลา
เฮ้ยโอ้
เวลาขับ รถอะไรอะครับ
โอ้
ขับขี่ปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนนะครับ
โอเคครับผม
ก็ลานะครับ
โอ้
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ไปแล้ว
โอเคครับเขากำลังกลับกลับมาครับ โอ้โห โอ้ทำไมเท่อย่างนี้ครับ โอ้ทำไมเท่เองเลยฮะ สุดยอดอีหลีว่ะ โอ้ไฟท้าย
รถก็จะเปื้อนๆนะครับ
อ๋อไฟท้ายก็ประมาณนี้ครับ
ไฟท้าย แอล อี ดี
ไฟท้าย แอล อี ดี
หลอดไฟท้ายก็ แอล อี ดี
สุดยอดเลย ไฟหน้าก็ประมาณนี้
อ๋อวันนี้พี่ไอมารีวิวรถครับ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ค้าแข่งเลย
คลัตช์แข็งจริงพี่คลัตช์แข็งจริง
ได้อยู่ได้อยู่
ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห
ยังไม่เล็กเลย
<laughs> สไตล์เดียวกันพี่
โอ้เท่ว่ะเท่ว่ะ ยอดเลยครับ
สุดไหมครับคันนี้สุดไหมครับ
สุดครับสุดครับ มาเป็นอะไร
รถยังไม่ล้างเลยครับ
ครับผมโอ้โห
<laughs>
สุดยอดเลยครับผม โอเคครับ ซ้ำนี้ก่อน ซ้ำนี้ก่อนเลย